พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะจ๊ะเด็กๆจ๋าเราเรียนเรื่องร่างกายของเรา เด็กๆมีร่างกายเหมือนเด็กผู้ชายคนนี้ไหมคะ
มีค่ะตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ
มีไหมมีร่างกายเหมือนเด็กผู้ชายคนนี้ไหมคะมีแขนมีขาเหมือน
สีดำค่ะ
มีเหมือนกันเลย
ขาย เลย
เรามีทุกอย่างเหมือนเด็กผู้ชายคนนี้เลยนะคะ
ที่มา
คราวนี้ เรามาดูส่วนต่างๆของร่างกายบ้างว่า ร่างกายเนี่ยเรามีส่วนหลักอะไรบ้างนะจ๊ะ อันดับแรกเลยคือ ศีรษะนั่นเองไหนที่เด็กลองจับศีรษะของเด็กได้ไหม
ผู้หญิง ผมผู้หญิงสีดำ
ผมผู้หญิงสีดำไหนที่เด็กลองจับศีรษะของตัวเองนี่หรือเปล่าใช่ไหม
ศีรษะตอบดังๆเร็ว
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเดี๋ยวลองจับศีรษะของเด็กสิคะ
สี
อยู่ไหน
ดำ
ศีรษะสีดำศีรษะหรือว่าที่เราก็เรียกกันง่ายๆว่าหัวนั่นเองนะคะลูก
บัวค่ะ
หัว เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราใช่ไหมคะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังในการเล่น
ครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
นะคะไม่ให้ล้ม นะคะไม่ให้ศีรษะไปกระแทก กับพื้นหรือว่า
อาวูตา
ส่วนต่างๆเพราะว่า
สีนุ่ม
ถ้าเด็กๆไปกระแทกเนี่ยจะได้รับอันตรายไหมคะ อันตรายเนาะเพราะว่าในศีรษะก็มีสมองถ้าชนไปนี่สะเทือนถึงสมองเลยนะคะเวลาเราเล่นหรือจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆเด็กๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพื่อไม่ให้ศีรษะเราไปกระแทกนั่นเองนะคะ ต่อไป อะไรเอ่ยจ๊ะ
หู
ไหนจับหูหู
สีขาว
หูอยู่ไหนคะ
หูสีขาว
อาจับ หู เด็กๆมีหูกี่ข้าง
สองข้างหูสีขาว
เด็กๆมีหูสองข้างหูของเรามีรูหูด้วยใช่ไหมคะมีรูหูด้วยใช่ไหมคะ รูหูของเรานะคะเอาไว้ฟัง ถ้าสมมุติว่า เด็กๆเอาสิ่งของลูกปัดลูกอมดินสอ ไปแหย่ในรูหูของตัวเองได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเด็กๆแหย่เข้าไปในรูหูของตัวเองนะคะทำให้หูได้รับบาดเจ็บนะเด็กๆก็อาจจะไม่ได้ยินเสียง อีกต่อไป คุณพ่อคุณแม่พูดอะไรเด็กๆก็อาจจะไม่ได้ยิน ฉะนั้นอย่าเอาอะไรแหย่เข้าไปในรูหูนะคะทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
น้อยอย่าเลยอุ๊ยอันเนี้ยดินสอไหนอยากลองแหย่ที่มันมีอะไรรูอะไรอยู่ตรงนี้นะอย่าทำนะคะลูกไม่งั้น ถ้ามันไปกระแทกถึงข้างในปุ๊บเด็กๆก็อาจจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ
โอเค
เด็กๆจ๋าปิดไมค์นะคะอย่าตะโกนเล่นนะคะ ถ้าตะโกนเล่นเพื่อนคนอื่นก็จะไม่ได้ยินนะคะ ต่อไปดวงตาในตาของเราไหนชี้คุณดูหน่อยสิคะตาอยู่ที่เล
สีขาว
ย ดวงตาตามีกี่ดวงคะ
ตา
เด็กๆมีตากี่ข้าง
ตาสีม่วง
ตามีกี่ข้าง
สองข้างตาสีม่วง
ตามีสองข้างเก่งมากค่ะตาเรามีไว้ทำอะไรนะเด็กๆ
เอา ไว้ดู ที่มีอะไรดู
โอ้ เอาไว้ดูตูนตาเรามีไว้ดูนะคะ ลูกตาเนี่ยถ้าเด็ก นะคะขยี้ตาบ่อยๆหรือเอาอะไรไปเล่นตรงตานะคะจนได้รับบาดเจ็บนะ
ตื่นขึ้นมานอนค่ะ
ถ้าเด็กๆทำลูกตาเจ็บเนี่ยทำตาเราเจ็บ เด็กๆจะมองเห็นไหมคะ
นี่
เห็นไหม อ้าวไม่เห็นค่ะถ้าเด็กๆเอาอุ้ยอยากรู้จังเลยเอาไปส่องใกล้ๆแล้วไปกระแทกตาจังหวะไปกระแทกตาพอดีตาเราเจ็บตาเราบอดได้นะคะลูกเพราะว่าดวงตาเป็นสิ่งสำคัญเลยถ้าเด็กๆทำให้ตาได้รับอุบัติเหตุเด็กๆก็จะทำให้ตาเนี่ยมองไม่เห็น ลูกของเด็กๆก็จะมืดหมดเลยเหมือนเวลาเด็กๆหลับตาไหนเด็กๆลองหลับตาสิคะ ไหนเด็กลองหลับตาเหมือนคุณครูสิคะ แล้วเด็กๆมองเห็นอะไรไหมคะ
เห็น
เห็นไหมคะถ้าหลับตาแล้วเด็กมองเห็นไหมคะ
ลืมตาแล้วก็เห็นค่ะ
ลืมตาก็เห็นแต่ถ้าเด็กๆหลับตาเนี่ย ก็จะมองไม่เห็นก็เหมือนกันถ้าเด็กๆทำให้ตาบอดเด็กๆก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยฉะนั้นเวลาเล่นอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะลูกตาเป็นสิ่งสำ
เจ็บตาขึ้นมาเจ็บค่ะ
คัญ จ้า ต่อไป
นี่อะไร
จมูก
ครูยังไม่ได้บอก นะ
จมูกไม่ใหญ่เหรอ
ต่อไปนะคะจมูกไหนจมูกของเด็ก
จมูก
ไหนจมูกไหนชี้โอ้ยจมูกมีกี่จมูก
รูสองรูจมูก
จมูกเดียวมีกี่รู
ลู
สองรูโอ้ยมีรูอีกแล้วที่คุณครูพูดมามีรูทั้งนั้นเลย จมูกมีรูสองรูเอาอะไรไปแหย่จมูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากรู้จังเลยจมูกเนี่ยไอ้รูตรงเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง เอาอย่างอื่นไปแหย่ได้ไหมคะ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้แหย่ไม่ได้นะคะเด็กๆอย่า
ไม่ได้
เอาอะไรบางคนเอาลูกอม
ไม่ ได้
เอาลูกปัดไปใส่ในจมูก ใส่ได้ไหมคะ
ใส่ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ถ้าเด็กๆใส่ไปจะเกิดอะไรขึ้นหายใจออกไหม
ไม่หายใจออก
หายใจไม่ออกถ้าหายใจไม่ออกจะเกิดอะไรขึ้นเด็กๆจะทำไม
ออก
บาดเจ็บ
ก็เจ็บอุ้ยถ้าหายใจไม่ออกนี่ต้องไปโรงพยาบาลเลยนะไปไม่ทันนี่
เดี๋ยวเราไปแค่นะ
เสียชีวิตเลยนะคะ
พาเด็ก
เสียชีวิตเลยนะตายเลยคราวนี้จะไม่ได้อยู่คุณพ่อคุณแม่เลยดีไหม
ออก
ไม่ดี
ดีค่ะ
ไม่ดีเนาะคุณพ่อคุณแม่เสียใจมากเลยฉะนั้นเด็กๆอย่าเอาอะไรใส่ไปในรูจมูกเด็ดขาดเลยเข้าใจไหมคะ
ไม่ใส่
โอเค
อ๋อ
ค่ะ
เก่งมากโหเด็กๆทุกคนเก่งมากเลย ต่อไป ปาก
ป่า
ปากปากไหนปากของเด็กๆอยู่ไหน เมาปากไหนปากปากเรามีไว้ทำอะไรจ๊ะ
มีอาหาร
ปากเราไว้ทำ
ข้าว
ไว้กินข้าว
ค่ะ
นมกินค่ะ
ไว้ทำอะไรอีก
กินขนม
เดี๋ยวลูก
กินขนมเอาไว้พูดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เด็กๆก็ใช้ในการตอบคุณครูอยู่ใช่ไหมคะ
หัว
ใช
คะ
ยังอย่าเพิ่งยังไม่ถึงหัว
่ ฉะนั้นที่พูดมาเนี่ยนะคะสำคัญหมดเลยปากก็สำคัญนะ
หัวแก้มกับหัวนะ
เราจะทำยังไงให้ ปากอยู่กับเราตลอดเวลา
เหลือกับอันนี้กับอันนี้กับอัน
เวลาเล่น
นี้
เด็กๆก็ต้องระมัดระวังบางคนเคยล้มปากกระแทกพื้นปากแตกมีไหมไหนใครเคยล้มปากแตกมั้ง
นี่ค่ะ
ใครเคยปากแตก
โอ้เจ็บไหมคะมาฟินเจ็บไหมคะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บ
ไม่เจ็บ
บางคนบอกไม่เจ็บบาวาเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอ้ไม่เจ็บค่ะโอ้เก่งมากเลยค่ะแต่ถ้าทางที่ดีนะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะลูกถ้าเราปากเจ็บเนี่ย
ไม่เจ็บ
นี่
เราก็
ลูกบอลบาดเจ็บค่ะ
กินอะไรไม่อร่อยด้วยนะกินอะไรไม่ได้เลยนะ ต่อไป อุ๊ยอะไรเนี่ย
มือ
มือไหนโชว์มือไหมครูดูหน่อยมือมีกี่ข้าง
สอง
สอง
สาม
ข้างข้างซ้ายแล้วก็ข้าง ขวา
หนึ่ง สองสาม
มือไว้ทำอะไรคะเด็ก
ห้าห้าอัน
ๆเฮ้ยมือเรามีสองข้าง มือไว้ทำอะไรจ๊ะ
ไว้จับมือ
เอาไว้กินข้าว
เฮ้ยมือเอาไว้ทำอะไรไว้ทำอะไรเอาไว้จับมือไว้จับสิ่งของใช่ไหมคะ
ไว้กินข้าว
เก็บหนังสือ
ใช่ไหม
ก็จับ
ปรบมือด้วยคนไหนทำเด็กเก่งคนไหนเก่งก็ไปปรบมือด้วยอันไหนปรบมือหน่อยสิเด็กเก่งทุกคน โอ้ยเก่งจัง
เอา
เลยอ่ะ
หัว กับนี้กับอันนี้ก่อนนะคะ
เอามือไว้จับสิ่งของจับต่างๆเลยเก่ง
ไหม
สวัสดีคุณครูค่ะ
จ้าสวัสดีคุณครูด้วยเก่งมากอ่ะต่อไป
เอาด้วย
อะไรอะไรคะ
เท้า
เท้าเราไว้ทำอะไร
เอาไว้เดินเดิน
เอาไว้เดิน
อย่างนี้เดินอย่างนี้
เอาไว้เดินเอาไว้วิ่งใช่ไหมคะ
อย่างนี้
เท้าเราไว้เดินเอาไว้วิ่ง
เอาไว้วิ่งเล่นก็ได้เดินก็ได้ค่ะ
เอาไป ใช่ค่ะไว้วิ่งก็ได้เดินก็ได้เท้าเราไปเขี่ยสิ่งของได้ไหม มีของวางอยู่ที่พื้นแล้วเราเอาเท้าไปเขี่ยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้ไหมคะ
ได้
ไม่ได้เนาะ
อันนี้กับนี้
นะ
เท้าเรามีไว้เดินไว้วิ่งไม่ใช่ไปไว้เตะสิ่งของเขี่ยสิ่งของนะคะลูก
แล้วเท้า
เอาโอ้อย่าไปทำลูกเดี๋ยวค่ะ
ฮัลโหล
ครูอยู่ห้องมาไม่ใช่เหรอ
กินตัวสับฮัลโหล
ห้องมาวาไม่ใช่เหรอมาวาโรงเรียนไม่สอนนะ
ค่ะ วันนี้เราก็รู้จัก
เรียนเลยเนี่ยนะ
อวัยวะส่วนสำคัญต่างๆในร่างกายไปแล้วไหนเรามาทบทวนซิสิ่งแรกคืออะไรคะไหนลองเอามือจับซิคืออะไร
ที่เรียนอันแรก
หัวใช่ไหมคะ
หัว
ต่อไปอะไรคะ
หู
หู
โอ้เก่งมากต่อไปอะไรคะ
หูด้วย
ลา
อะไร
ตานี่ไง
ตา ต่อไป
ต่อไปจมูก
จมูกเก่งมากค่ะต่อไป
ปลา
อะไร ตา ต่อไป
มือ
อะไร
มือ
มือแล้วสุดท้าย เท้า
เอาโอ้อย่าไปยก
อันนี้ คืออวัยวะที่สำคัญหลักๆในร่างกายเราเลยนะคะ
เอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ถ้าสมมติเรา เท้าเราหายไปข้างนึงเราจะเดินสะดวกไหมคะ
ไม่สะดวกค่ะ
ไม่สะดวกใช่ถ้ามือเราหายไปข้างนึงเราจะจับสิ่งของสะดวกไหมคะ ก็ไม่สะดวกใช่ไหมฉะนั้นนะคะเด็กๆฉะนั้นเด็กๆต้องดูแล อวัยวะร่างกายของเราทุกส่วนให้แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยนะคะ โดยการออกกำลังกายหรือไม่ก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ทำได้ไหมคะ
เป็นแต่ว่า แต่ว่า
ไม่ได้
ทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใช่ไม่
ทำได้ไหนคนไหนทำได้ยกมือขึ้น
มันก็
มาบ้านเรานะ
โอ้ยเก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากวันนี้คุณครูนะคะคุณครูก็สอนเด็กๆจบแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปพักแล้วดีไหมคะ
ดีไหมลูก
มีค่ะ
ดีไหม ดีค่ะโอ้โหอยากพักมากเลยวันนี้เราเรียนแค่หนึ่งวิชา
ลืมละ
เราเรียนแค่หนึ่งวิชาเหนื่อยมากเลย
แล้ว
ฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ไหนนะ
โอเคไหมคะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะคนไหนยังไม่ทำกันบ้านอย่าลืมทำกันบ้านด้วยนะคะเด็กๆจ๋าบ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีค่ะคุณครูก่อนพนมมือ
สวัสดีค่ะคุณครูก่อน
ก่อนลากันสวัสดี ค่ะ